สวัสดีครับท่านผู้ชมนะพบกับผมแอคแคทเกมครับวันนี้ผมจะมาสอนการทำเอ่อ ตัวล่อของซอมบี้นั่นเองครับอืมทุกคนน่าจะรู้กันแล้วนะ ใครที่ไม่รู้ก็ ดูแล้วก็ตัดเอ้ยดูแล้วก็นำไปใช้ได้นะ อ่าขั้นแรกครับง่ายๆครับให้เราขุดไปแบบนี้ครับ อืม อืมอืม อืมอืม อย่างเงี้ยครับ อ่าพอก็แต่งเสร็จแล้วเสร็จแล้วให้เราขุดแบบนี้ครับ อืมให้ ให้มันเป็นแบบนี้ก่อนนะเสร็จแล้วครับ ให้มันแบบนี้ครับแล้วก็เอามาขวางไว้ครับ อืม แบบนี้ครับแล้วเราก็ เออ วาง พี ซี ไว้ตรงนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วทำแบบนี้ครับอืม อืม ให้มันขึ้นมาได้ก่อน เออ แบบนี้ครับ แล้วก็ปิดเลยครับ เออแบบนี้ครับแล้วเราก็ ตั้งไฟไว้ครับ อืม ปิดไว้เลยครับ ผมไม่รู้นะว่าจะใช้ได้เปล่านะวันนี้ผมทำเองนะ ผมจุดไฟไว้เลย เสร็จแล้ว อ๋ออยากลงไปแล้วครับได้เลยครับเอ้า
ถ้าคนแบบนี้ว่าว้าว แบบว่า ไม่เหมือนเดิมใช่ไหมล่ะฮ่าฮ่าฮ่า
แบบนี้ครับอ่าแบบนี้ครับเสร็จแล้วเราก็เปิดช่องเอาไว้หนึ่งช่องครับเอ้ย
เอาอะไรจำไม่ได้เออ
เปิดช่องไว้ครับ
ยักษ์
แล้วก็วางไว้แบบนี้ไว้นะครับนะครับแบบนี้ครับไม่ครับแบบนี้ครับ นี่ครับเปิดไว้แบบนี้ครับนี่ครับอืมแล้วซอมบี้ก็จะเดินเข้าไป เดินเข้าไปไม่ได้ครับ เราก็สามารถฆ่ามันได้เลยนะ อย่างเช่นมันกำลังลอยนี่อยู่ใช่ป่ะเราก็ผลักมันตกไม้ลงไปเลยนะ อืมหรือไม่เราอาจจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับอืมเออเก็บเก็บมันเก็บเก็บ เก็บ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 อ่าเก็บมามาเก็บอ่าเก็บ เก็บ เก็บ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  แล้วก็จุดไฟ ติดติดติดไฟครับอืมเป็นตัวล่อที่ดีมากแต่มันก็จะกัดไม่ได้แล้วมันก็จะตายห้าทันที คือแล้วเนี่ย นี่ครับ อืมทำแบบนี้เลยอืมนี่เป็นลงนรกเลยครับ ไปเป็นลงนรกไป เสียปัญหาเพราะมันจะขึ้นมาได้นี่แหละ อ่าโง่ครับโง่ครับนะครับ นี่คุมนรกเลยครับ นี่ อืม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 
ไม่มีวันเอาชนะฉันที่ผ่านช่วงเวลาแห่งความเป็นความตายมาแล้วได้หรอก ข้อแรกจงไม่ นึกสง
นี่ครับอืมขนาดซอมบี้บิมี่ก็ไม่สามารถชนะได้ครับ นี่ครับอืม
เมื่อค้นพบว่าตัวเองเดินทางผิดจงอย่ากลัวที่จะกับมันข้อสาม ว่าหัวใจขุ่นมัวต้องเริ่มด้วยการทำใจให้สงบ
อุ้ยโอ้โหขอโทษครับ
กับคนเก่ง
เติมไปตีวิลเลนเจอร์นะครับ
ใจมันจะสงบ
ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe นั่นเอง ก็เป็นกำลังใจเออแล้ว เอ็ม บี ซี ก็จะตายนั่นเองนะครับ เออเห็นไหม มันพลาดตอนที่ผมไปวางผิดเนี่ยแหละ
ถ้าไม่ลองดูมันก็ไม่รู้หรอกนะ
เนี่ยเป็นแบบโคตรเท่อะ เนี่ยตกไปมึงก็จะตายห้านาทีครับเพราะมึงไม่สามารถขึ้นมาได้ครับอืมมึงโง่เองครับเอาลากม้าลงไปตายด้วยครับเป็นอะไรที่แบบกลับมา อืมโคตรกากครับเอาไว้ล่อได้นะครับอือ หมาแม่งก็โง่ครับแม่งลงไปตายด้วย อ่ะก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับก็วันนี้ขอลาไปก่อน